สวัสดีครับพี่น้องครับมาแล้วแม่งเข้ามาแล้วคลิปนี้พาพี่น้องครับ บุกโรงครัวสาวน้อยอุปาโตมีหอนหางเครื่องมาไหมสวัสดีครับ เอาแม่เจ้าคือ
เข้า
บ่แม่นไม่ยีดูกตัวนั้น
อันนี้เข้าหนึ่งนั่นเข้าสอง
ไอ้เอาเดี๋ยว
อุดมสมบูรณ์เนาะ
มึงเกี่ยวยังมาไก่กันนะ
คือวางสั้นเอาเว้าให้ฟังดูคือว่าอุดมสมบูรณ์คือว่าเอาเทียบกันเบิ่งดู
เทียบกันดู
บ่อุดมสมบูรณ์จังได
จังไดคะ
มันเจริญอาหารจังหยังนี่เด้
ปาด แม่ยายเผาปีสิมาสงสัยจะได้เสียบขนแม่ยายดูกสิได้ขึ้นไปล่ำ
บ่อยากเว้า
ทุลุทุลุขนาดนี้ เพิ่นกำลังเอาของมาหอดแล้ว สงสัยจะได้ซ่อมขึ้นนี่ละ ถามพ่อใหญ่อยู่ว่าหั่นพ่อเจ้านอนใจมื้อนี้ให้เมื่อคือเก่าขอเอาอันยังก่อนเพิ่นว่า
เรา
พ่อใหญ่ใจ
นอนบ้านพุ่นล่ะ
ตาบัง
โอ้ยพ่อใหญ่ถามพ่อใหญ่แล้วเว้าเฒ่าแห้งไงถามพ่อใหญ่บ่นะ
ถามข้าวถามข้าวกัน
ถามกันบ่ได้เว้าแนวใหม่ตัว
ว่า
สิคันเว้าก็คันอยู่กับเมียแน่คันเมียเว้าอันนึงเว้าตามอันนึงไปได้แล้ว
เอาจังที่
ว่า
พี่น้องตามหาเรา หลายหลาย ไปหาเราให้ท่านจะถอด
ก็ได้
ไป
ก็ได้ แต่ว่าพี่น้องก็ไปหาอีพอหวัง นั่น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 นะครับ โอ้ดีใจดีใจนะครับพี่น้องนะครับ ดีใจจริงๆ เอ้า เถ่าเมียสวัสดีครับ เถ่าเมียเถ่าเมียมา ครูปอพี่น้อง ครูปอมาฮอดแล้วนี่ครับ ตอนเพิ่นกำลังเอากวางมาฮอดแล้วนะครับ เอา นักดนตรีเก่ากลับขึ้นมาอาจารย์โจ มาแล้วมาแล้วอีพ่อวัง พ่อ พ่อเจ้าสิไปไส
เข้าห้องน้ำปวดเหี่ยว
เดี๋ยวนะปวดเหี่ยวอันพ่อนะปวดเหี่ยวโลด
ไปนั่งอยู่หันคุยกันโดนเลยปวดเหี่ยวตอนโดนเลยปวดเหี่ยวเข้าห้องน้ำ
เสียดาย งานครั้งนี้อีเฒ่าบ่ได้มามื้อเช้าโทรหาอยู่เด้
ที่เพิ่นอัน
ไอ้เฒ่าการใช้บ่ได้มา
โอ้ย
เราบ่มาเราว่าเรา
เรามันไกลถึง
บ่เราว่าข่อยคันกับเมื่อกักตัว
โอ้ยบ่มีโควิดเดี๋ยวย่านติดไปสิใครบ่เอาโควิดหอมมาตะบุญที่มาติดเฮา
เออนั่น
โอ้ยผีปอบผีเป่า
พ่อเจ้าอยู่จังไดพ่อเจ้าอยู่บ้านอยู่ไหนผมโทรหามื้อนั้นเจ้าเฮ็ดหยังอยู่
อยู่บ้านอยู่มือหาแต่มือก็เอาไปเอาพัดลมมาซ่อมไปเอาบ้านนั้นบ้านนั้นมานี่มาซ่อมเลยไปมือนึงก็ไปเอาป่าเคียนลำเปล่ามาขายไปเอาสองสองสามเที่ยแล้ว
โอ้แสดงว่าไปเอาปลามาขายบ่
แม่นไปขายบ้าน
เอ้าคล้ายๆอยู่
ก็ใครอยู่มันแห่ง คันเฮามามันไปเอาหลายบ่ได้มันป่าบ่ใครได้
โอ้
คันเฮามาต้องมาจาก40โลมันจังสิพอได้ค่าน้ำมันรถน้ำ
โอ
คันเฮามาหน่อยคันเฮาไป20โล30โลมันก็ได้แต่ค่าอันรถค่ารถก็
้
บ่ได้แต่ค่าน้ำมันแต่ก็เบิด
โอ้
นั่นค่าน้ำมันเฮาก็เติมไป2 3 300กันนี่ไปเคลื่อนไกลเติบเนาะ
ไปทางบ้านพ่อทิศบ่
แม่น จากบ้านมันไปทั้งพุ่นแล้ว
คือหมายว่าเฮาไปซื้อปลาสดเอามาเลาะขายแม่นบ่
แม่น
เอ้า
มารอขายเขาก็ถังเขียงถังไปใส่เอา
ไปก็ไปดูกันบ่
แม่นไปก็ไปดูไปหา อันโทรหาพี่น้องอยู่ทางพุ่นหลายเพิ่นเอาปลาไปให้ เพิ่นเอามาอีกทอดนึงแล้วไปเอารับเพิ่นทอดนึงนี่
โอ้รับอีกทอดนึง
มันก็ได้แพงมันก็เฮามาขายโลนึงก็บ่ได้หลายบาทโลเฮาได้ก็ได้โลละ15 บาท เฮาหลายหลายหลายสูมันต้องเอามาจาก30 โล
เขาต้องเอาเป็น100 โลพุ่นเด้
แม่นมันจะสิได้บัดเอาหลายปานใดบ่ได้เขาเจ้าบ่ให้ยกสะดุ้งคือสมัยตะกี้
มันก็จะได้ โอ
เขาเจ้าบ่ให้ยกสะดุ้งเฮียๆๆเขาเจ้าว่าปลามันสูญพันธุ์พะนะ
้ โอ
มีแต่ซุ่มไปใส่อวนใส่
้
แหตึกมองเอาได้หลายๆคนมาร่วมกัน
คือว่าไงว่าน้ำมันหน่อยเพิ่นบ่ให้ยก
แม่นเพิ่นเฮ็ดย้านหยังปลามัน้สูญพันธุ์มานะย้านคันแม่นคือตะกี้อะยกทีเดียวได้ทีละถุงปุ๋ยพุ่นแล้ว
โอ โอ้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  ลืมข้าว ลืมข้าวปลาแดกอึ่งจงไม่ให้อยู่ว่าจะ
โอ้ยบ่เป็นหยัง
มาเที่ยวก่อนเนี่ยมาให้บ่ยังอยู่เดี๋ยวจะมาให้
ไปจังมันมา ครับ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 
อึ่งหลายๆลืมคือพ่อมื้อเช้านี่ฟ้าวมาธุระมื้อเช้านี่ ไปโคกขี้ปลาหลอก
ไปหยังไปหาของดีติ
บ่ ไปสี่เขตแนวแดนบ้านนี้ผมมาชุมแพก่อนเด้
ติ
ผมมาชุมแพก่อนบาดที่นี่ พาหลานมาเบิ่งรถแต่ว่าบ่ได้กัน พาหลานมาเบิ่งรถก็ได้เด็กมาฮอดนี่ค่ำก็ว่าสิเขามาค่ำอยู่บ่อาจารย์ทินอยู่
ครับครับ
นะครับพี่น้องเฮาว่าอยากเห็นหน้ามื้อนั้นโทรคุยกันได้ยินได้เสียง
ได้ยินแต่เสียงนี่เราคน
<laughs> ได้ยินได้เสียง
หน้าอะไรได้ยินมือจะก็ไปหน้ามือจะนี่ก็
พอเจ้าบ้านเขาแล้วไปนี่
<coughs> แล้วทั้งห้องปอห้องหยังก็แล้วก็เที่ยวไปรอเบิ่งเรื่อยดอกมือจังนึงก็
โอ้
บ่ได้ซ่อมบ่ได้หยังเขาก็ไปหน้ามือนึงก็มือใดสิตั้งเป้าไปหน้าก็บ่ต้องไปหาปลาบ่ได้ซ่อม ก็ไป
โอ้
นี่ล่ะไปหน้าไปเบิ่งเขาเบิ่งน้ำ
เดี๋ยวให้ผมถามมันหนึ่งจักบาทเนี่ย เพราะว่าพอมาฮอดก่อนผมกับอาจารย์ทิน บาทที่นี่ผมโทรมาหาอาจารย์ทินผมมาฮอดแล้วผมอาบน้ำอยู่ เฮาเป็นตาได้รำไง <laughs> หัวหน้าเราว่าไงบอสเราว่าไง
บอดว่าเลยว่าคุยกันเป็นตะบ่คือดอกอัน
ปีนี้
ปีนี้คือสิบ่คือดอก
โอ้
ปีใหม่พุ่นจักสิได้ลำบ่ได้ลำพะนะ คือว่าจังซั่นนี่
คือว่าจั่งซั้น
มันยาวแหม
ผมมันยาว
มันยาว
เอาเฮ็ดจั่งใดบาดเฮาสิได้พ้อพี่น้องง่ายบ่
เฮาสิได้เล่นอีกกับนี่กับมื้อวันเกิดบอด
โอ้
มื้อ
โอ้สิ้นเดือนโอ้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 
30 สิ้นเดือนอาจสิเฮ็ด 2มื้อคือกันคือมื้อนี้ล่ะ
โอ้วันเกิดบอสเรา
แม่นมันเกิดบอดลาวเราก็สิเฮ็ดอีก
โอ้อันเก่าแบบนี้
แม่น
แสดงว่าแต่ว่าเฮาสิได้ซ้อมบ่นี่
เฮาค่อยซ้อม
เราว่าสิให้มาซ้อมไว้บ่
มื้อนี้เฮาก็
ซ้อมฤดูกาลใหม่ไหมหมายถึงว่าในความคิดของเรา
โอ้ย จักเด้อบ่ทันได้คุยกันอยู่
เราเว้าบ่ บ่ทันได้คุยกัน
บ่ทันได้คุยกันว่า
โอ้
จักบอสเราสิให้สิซ้อมบ่ซ้อมได้ว่า
อืม
หลังจากเฮ็ดแมวล่าชุดนี้ไปแล้วเฮาก็เดี๋ยวพุ่นละมื้อวันเกิดบอสพุ่นละแล้วจังเพิ่นเฮาจัง ประชุมกันคุยกันจังคุยกันไปว่าปีนี้สิมีการลงซ้อมบ่ซ้อมไปแล้วสิไปเล่นไสบ่บัดนี้
ค่อยเว้ากันไหม อ๋อ เอาเล่นมองเก่านี่ล่ะ
มันเล่นบ่ได้คือซ้อมแล้วมาเล่นแมวล่า
เอาเล่นแมว <laughs> ซ้อมไปเล่นแมว
โอ้ ยมันก็แล้วซั่นแหล้วเนาะ
งะ
ซ้อมเราเลยเล่นแมวล่าไปเล่นบ่ได้มันเกื้อคักแท้เนาะ
โอ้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 
ผิดหวังบ่อนฟ้าซื้อหวีเราปีนี้
<laughs> บ่เดี๋ยวก็เศร้าอีก2 เดือนก็เศร้าผมคิดว่าดอกว่า
มันบ่แม่นแล้วผมว่ามันบอกกันกับบอดคุยกันอยู่ว่า
ว่า
มันสิบ่ยาวฮอด เกี่ยวเขาแล้วสิได้เล่นบ่ล่ะเฮาระวังสิแหม
ห่วยคือเป็นซั้น
เราฟังข่าวรอบนี้ยังติดมือนึงบ่แม่นน้อยคนพะนะ
อ๋อ
เราว่าเราตามที่เบิ่งข่าวเบิ่งนั่นมันได้สิได้ยาวไปเรื่อยแม่อัน การตายมันสิได้ไปอย่างนี้เยอะไปเล่นเพราะว่านี่แล้วคันบ่เฮ็ดจังซี่ก็บ่ได้มานี่เขาก็บ่ได้เพราะเท่าใดก็บ่เป็นหยังตามมาพบปะสังสรรค์กันคุยกั้น
โอ พอพี่น้องเราได้เห็นหน้าเห็นหนวด
แม่นเฮ็ดหน้าตาเราสิคุยกันว่าผู้นั้นไปเฮ็ดอีหยังช่วงนี้ผู้นี้ไปเฮ็ดอีหยังแน่ช่วงนั้น
โอ้
เฮาบ่เห็นกันเดือนสองของเดือนผู้นี้ไปทำมาหากินแนวใดเนาะได้เบิ่งคลิปเบิ่งกะแน่นกันถามข่าวกันอยู่กินจังไดเฮ็ดจังได
เออ เออ
ก็ใช้วิถีชีวิตชาวบ้านแบบตะกี้แล้วเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่เมืองจังนี้ก็ไป มาหาก็ไปหาสอนหัวกินก็มีดูไป กินหน่อไม้หน่อมีอยู่หั่นแหล้ว
<laughs> อันเดียวกันเด้อพ่อ
คือกันล่ะ
ผมแฮ่งหนักปลูกอ้อยซอยนาเดี๋ยวนี้เทิงท่วมเทิงปลูกก็บ่ทันได้แล้ว คันปลูกแล้วก็ฝนรำ
ฝนดีดีทั้งคน
เบิด
อันนี้หัวตะตกนี่ดิมือสองทางหามือมันนี่หัวตะไคร่นี่ฝน
พ่อเอ้ย บ่ก็แสดงว่าพร้อมกัน
ที่
แม่นครับพ่อเพราะว่า
ก็หัวแต่มีฝนบ้านก็แล้งเป็นเดือนพุ่นนี่
มื้อ บ่ปานนั้นหนองบัวหนองบัวบ่ปานนั้น
อันนี้แล้งเป็นเดือนจนเอาว่าหันน้ำหลายๆน้ำทงน้ำตานี่หัวกบหัวเขียดนี่โอ้ยว่ามันสิบ่เบิดเป็นได้แต่ที่ตนบัดนี้มันแห้งจักมันสิตายไปยังไงมั่งไหน
อื
ย่านมันสูญพันป้าหัวกบหัวน้อยหลายๆหัวไปสอนก็ไม่ดูว่าปีนี้หัวสิได้แพ้อยู่ดอกปะนะ
ม อืม
พอดีน้ำแห้งเบิดแห้งแล้งแห้งไอ้ตอนฝนหัวจะมาตกมาเป็นซุ่มหัวจะซุ่มมา3
เนาะ
มื้อมานี่
อืม
ว่าหันทิมช่วงเป็นเดือนพอดี
หนองบัวอยู่บ้านอันเว้าง่ายแต่ ฝนดีดี
ที่
อ้อยงามงาม
ครับ
บ่วิดหนี้น้อยก็วิดหนี้หลาย <laughs> คือต่อว่าสิ
<laughs> โอ้ย ใครอยู่มีแนวคิดตัวผู้นี้แฮงบ่มีแนวคิดตัวหยัง
ตัดอ้อยล่ะพ่อ
โอ้ยตัดดอกยังว่ามันคิดตัวว่าไอ้ปีนี้ที่ได้ตอนนั้นตันเท่านี้ตันพอที่คิดว่าอยู่ดิอันนี้ไม่หยังนอนหันใจออกแค่เขามื้อนี้เฮาสิเฮ็ดหยังกินเฒ่าว่านมื้อกินนี่ไว้ยังกินให้กินหยังซุปหน่อไม้ส้มต้นหน่อไม้ซุปหากินแบบวิถีชาวบ้านอยู่ซ้ำนั่นแหล้ว
เออ ฮ้วย มันก็เท่านั้นแหล้วคันว่าคันสิฟังคือจั่งหัวหน้าเลาเว้า
หากินแบบ
คัน
งานก็บ่มีก็มื้อใดก็พอเฮ็ดได้ก็หาเที่ยก็ซ่อมพัดลมได้ก็ไปส่งเพิ่นพอได้ซื้อกินสืบมื้อนี้ต่อมื้อไปครับ
อืม แต่รู้โตนเนาะพ่อเนาะไทเราเนาะแต่รู้โตนโอ้ยเอาพ้อกันพ้อกันถามข่าวถามคราวกันตอนนี้เราก็เล่นแมวล่าให้พี่น้องเราได้เบิ่งกัน
แม่น แม่นเล่นเพลงมาล่ะพอให้พี่น้องได้เบิ่งกันได้เห็นว่า
นะ เดือนละ 3 เทื่อ
ยังคือเก่าอยู่หมอลำยังอยู่
ยังคือ
ยังอยู่ยังเต่าโฮมกัน
ยังมีชีวิตอยู่ <laughs> ยังมีชีวิตอยู่
เต่าโฮมกันแต่ว่าก็สิบ่ใหญ่คือจังเฮาเฮ็ดอย่างไปที่เฮา
โอ้
เฮ็ดน้อยๆแต่ว่านักดนตรีก็บ่ทุกคนอยู่แต่ว่าอาจสิบ่ครบแน่แต่หมอลำในแดนเซอร์ก็บางส่วนเพราะว่าเฮาเฮ็ดใหญ่บ่ได้เพราะว่า
อืม โอ้ ได้ส่ำใดก็เอา
ในจังได๋ก็เอาเพราะว่าพอให้ ยัน <coughs> ปืนม่วงเนาะเพิ่นว่า
คือเว้าง่ายแต่ว่าผู้ใดสะดวกมาก็คือมา
แม่นแม่นครับ
คือคันมาแล้วมันก็ได้มากักตัวอยู่นี่เราก็บ่มีหยังสิซื้อสู่กันกิน
แม่น แม่
คันเมือบ้านก็เมือกักอยู่พู้นอีกมันก็ได้จาก14มื้อเป็น10เป็น28แม่นบ่พ่อ
น แม่น แม่น10 2 2เป็น24
แม่น
24 4 48
แม่ 48นะครับพี่น้องเราเขาเข้าใจกันนะครับแต่ว่าเว้าพื้นในความรู้สึกผมเนาะพ่อผมว่า
แม่น
บ่น่าจะเกิน3เดือน นับจากนี้ไป น่าจะมีความชัดเจนได้ดีขึ้นเพราะว่ามันมีหวานมียาฉีดกันแล้ว
นี่ยาฉีดอยู่แล้วบ่ทุ่มบ่ได้ฉีดก็มีอันแล้วมันจักสิได้
แม่น ผมบ่ได้ฉีดก็ระวังตัวเอา
นะจังว่ามันสิจัดได้เพราะว่าคันเป็นรูปงานมาพันว่าติดโรคคันเป็นรูปสิจัดงานนะบ่คนชุมนุมกันพันเป็นโรคเนาะโอ้ยจักจังได๋มาหากินยากแท้เนาะ
<chuckles> อืม อืม
เคยได้หากินหาอยากนำหมอลำเนาะไปเบิ่งเปิดเบิ่งหมอลำเฮาล่ะเฮาไปเล่นอยู่อัน
อืม แม่นๆ แสดงว่าบอสหัวหน้าเลาก็
บ้านใด
คือเพิ่นเลาเฮ็ดถูกทางแล้วคือให้พี่น้องเราได้ใกล้ชิดคิดฮอดกันก็ได้เบิ่งกันยามจั่งซี้เอา
แม่น แม่น ที่เท่ากันก็พอได้เฮ็ดกันจังซี่ล่ะ
แม่นนะครับ
บ่พอได้ถามข่าวว่าผู้นั้นหากินอยู่จั่งใดอยู่จั่งใด
แม่น แม่นเอ้าซั้นแสดงว่าคือรอบหน้าสิเป็นวันเกิดของเลา
แม่นเป็นเราวันเกิดบ่พ้อกันอีก้
สิได้มาพ้อกันอีก โอ เพราะว่าผมบ่ได้เข้ามานั่งเสวนานำพ่อหวังกับอาจารย์ทินเพราะว่าผมอาบน้ำอยู่
แต่ว่า ครับ พอดีเพิ่นมาฮอดพอดีกับบ่บอดก็มาพอดีมาฮอดไล่เลี่ยกันครับพอดีก็เลยมาคุยกันตั้งแต่ 4 โมง
โอ้ไล่เลี่ยกันอ้อๆ 4 โมง
กว่าๆ
อืม หลานแว่ไปทางพู้นอยู่อ้าวขอบคุณขอบคุณพ่อหวังนะครับแชร์ประสบการณ์ขอบคุณครับอีพ่อครับ
ครับ ครับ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 คิดฮอด FC ทุกคนเด้อฝากควบกินหา FC ผู้นั้นผู้นี้เนี่ยจำไรบ่ได้จังผู้ใด
<laughs> พี่ โอ้นะครับ
อะไรบ่ต้องพ้อกันนี่ล่ะคันบ่มี
แม่น่ะ
บ่พ้อกัน
โอเคขอบคุณครับพ่อครับขอบคุณครับเอาเดี๋ยวไปขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำ
ครับครับครับ เขาเรียนไปเข้าห้องน้ำกันปวดเหี่ยวต้องโดนแต่ต้องคุยกันก็ว่าพุ่นเข้าห้องน้ำ
อา ครับผมเดี๋ยวก็พาพี่น้องเราเลาะเบิ่งเลาะเบิ่งเพิ่นกำลังตั้งของอยู่นะครับพี่น้องนี่บรรยากาศช่วงนี้นะครับพี่น้องกำลังตั้งของตั้งกองอยู่นะครับ โอ้ เอาได้ส่ำใดก็เอาพี่น้องเราเอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณความฮักความแพงพี่น้องเรานะครับที่ตามผลงานด้านหน้าเวทีรายการแมวล่าพาเพลินของสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณครับพี่น้องครับสวัสดีครับ